สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Thaninthrachannel ค่ะ วันนี้เก่งจะมาเปิดกระเป๋าอันดับหนึ่งของแบรนด์ Celine กันให้เพื่อนๆชมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กระเป๋าอันดับหนึ่งแบรนด์ Celine นี่นะคะ ก็คือจะเป็นอื่นใดไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก Nano Luggage Bag in Smooth Calf Skin นะคะ แต่กระเป๋าใบเนี้ยมันบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของแบรนด์ Celine ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่า ก็คือถือว่ามันเป็นตัวแทนของแบรนด์ Celine เลยนะคะ ถ้า เพื่อนๆคนไหนนึกถึงแบรนด์ Celine นะคะ ก็คือต้องมีกระเป๋าใบนี้อยู่ใน ความคิดแน่นอนเลยนะคะ นอกจากดีไซน์และรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะคะ ก็คือกระเป๋า ตัวนี้นะคะยังตอบโจทย์เรื่องการใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ เพราะว่าบางไซส์เนี่ยมันจะมากับสายสะพาย cross body ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันนะคะ ก็คือ nano micro แล้วก็มินิหรือ small นั่นเองนะคะ แต่โดยส่วนตัวของเก่งเนาะเก่งจะเป็นคนชอบกระเป๋าที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมลักษณะเนี้ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมองเหมือนแข็งไปเนาะแต่คือเก่งคิดว่ามันไม่แข็งไปด้วยความที่ว่ามันเป็นดีไซน์แล้วก็เป็นการเดินด้ายที่ละเอียดมากเนาะเพราะว่ากระเป๋าทรงเนี้ยมันจะใส่ของง่ายแล้วก็มันจะหาของง่ายก็คือกระเป๋าที่ว่ามันไม่ลึกเกินไป หรือก้นมันไม่ถ่วงเกินไปก็คือเราไม่ต้องควานหาของนะคะ ช่วงแรกนะคะตัวกระเป๋า luggage bag นะคะ มันไม่ได้ชื่อ luggage bag นะคะ มันชื่อ luggage tote นะคะ แต่ว่าเขาทางแบรนด์เนี่ยเขาเพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็น luggage bag ในช่วงปี 2019 เนาะ Spring Summer ปี 2019 ที่ว่าหลังจากที่ว่าโฟบี้ ไม่ได้นั่งตำแหน่งผู้อำนวยการสร้างสรรค์หรือเป็น Creative Director แล้วนะคะ ก็คือจะมีเอดี้เข้ามาคุมบังเหียนแทนนะคะ โดยที่ หลังจากที่เอดี้เข้ามานะคะ ก็คือภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ โดยสไตล์ของโฟบี้เนี่ยก็จะมีบางส่วนนะคะสาวกของโฟบี้นะคะ ก็คือชื่นชอบสไตล์ของโฟบี้เนาะแล้วก็จะมี เป็นสาวกของเอดี้นะคะที่ตามมาจากแบรนด์อื่นเนาะ ก็แล้วแต่ความชอบเนาะแต่จริงๆแล้วหลักๆเนี่ยก็ถือว่า โฟบี้เนี่ยทำได้ดีเนาะในช่วง 10 ปีที่เธอเป็น Creative Director ของแบรนด์นะคะ ก็ที่ว่าโฟบี้ทำแรกๆเนาะกระเป๋าตัวเนี้ยมันไม่ได้มีโลโก้ของ Celine ออกมา มันออกมา วางจำหน่ายแบบที่ไม่มีโลโก้เนาะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเหล่าเซเลบดาราฮอลลีวูดนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นสองพี่น้องฝาแฝดโอเซนนะคะ อันนี้คือเก่งชอบมากเลยนะ เก่งจะชอบในความเยอะ เก่งจะชอบในความ ไม่ได้หมายความว่าเขา มีอุปนิสัยที่เยอะแต่ความที่ว่าเขาแต่งตัวที่เยอะมีเล่น layer ได้ดีนะคะ คือเหมือนจะรุงรังเหมือนจะรกแต่คือเวลาแต่งออกมาแล้วก็คือสวยเนาะอันนี้คือเก่งจะชอบเป็นพิเศษเลยก็คือเป็นสองพี่น้องโอเซนเนาะที่ว่าเอากระเป๋า ใบนี้ไปถือเนาะแล้วก็จะมีตระกูลคาเดเชียนนะคะแล้วก็มีเจนเนอร์ด้วยนะที่ว่าเอากระเป๋าใบนี้ไปถือ แต่หลังจากที่เหล่าเซเลบหรือเหล่าดาราฮอลลีวูดนะคะ ได้นำกระเป๋าใบนี้มาถือเนาะทางช็อป Celine ก็ต้องขึ้นป้ายโซเอาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะว่า ก็คือมันเกิดการขายดีอย่างเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะพร้อมทั้งที่ว่า Celine เนี่ยก็คือต้องทำรายชื่อเป็น waitlist นะคะ ยาวเป็นหางว่าวไปเลยนะคะ เพราะว่าก็คือสาวๆทุกคนเนี่ยยังต้องการกระเป๋าใบนี้หลังจากที่มันโซเอาไปแล้วเนาะนั่นคือทำให้ตัว luggage bag นี้นะคะก็คือขึ้นมาครองใจสาวๆนะคะของแบรนด์ Celine เนาะโอเค แต่หลังจากเอดี้เข้ามาบริหาร Celine เนาะคือภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยมันก็จะต่างไปนิดนึงเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่าแบรนด์ สไตล์ของโฟบี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าสาวผู้ดีคลาสสิกนะคะ แต่ว่าของเอดี้เนี่ยมันจะมีความร็อก ผสมนิดๆเนาะหลังจากที่มีการเปิดตัวแฟชั่นโชว์ที่เอดี้เข้ามาคุมบังเหียนของ Celine นะคะ ก็คือเปลี่ยนทั้งโลโก้เปลี่ยนไปกระทั่งโลโก้เลยนะคะแล้วก็รูปลักษณ์ใน IG ก่อนหน้านะคะ ก็คือถูกลบไปหมดเลย แล้วก็คือจะอัปเดตขึ้นมาใหม่นะคะ เมื่อปี 2019 เรื่อยมาเนาะแล้วก็ตัวกระเป๋าที่โฟบี้ออกแบบนะคะ หลังจากจบแฟชั่นโชว์นะคะ ก็คือก็ search ใน Google นะคะ หาคำว่า Celine นะคะ แล้วก็กระเป๋ารุ่นนี้เนาะก็คือเพิ่มมากขึ้นถึง 52% นะคะ รวมทั้งสินค้าที่เป็น use item ของกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ราคาเนี่ยก็คือได้ดีดมากขึ้นถึง 30% นะคะ ก็คือกลายเป็นตัวกระเป๋าที่เป็น rare item ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนปัจจุบันนะคะกระเป๋า luggage bag นะคะของ Celine นะคะก็คือ จะมีทำออกมาในหลากหลายวัสดุด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นหนังลูกวัวกระทิงนะคะและหนังงูเหลือมเนาะแล้วก็จะมีหนังจระเข้ด้วยนะคะ ก็คือเพื่อนๆหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ กระเป๋ารุ่นนี้ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เนาะโอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้กับกระเป๋า Celine นะคะ ยังไงเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย